You're listening to Touch Good Health Podcast. คุณกำลังฟัง Touch Good Health Podcast Podcast สุขภาพดี ที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกเวลา สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ Touch Good Health Podcast Podcast เรื่องเล่าสุขภาพเพื่อคนรักสุขภาพเช่นคุณ ในส่วนของเนื้อหารายการก็จะเป็นการนำผู้ฟังเข้าสู่โลกของคนรักสุขภาพที่เต็มไปด้วยสาระและความสนุก ฟังเพลินได้ทุกที่ทุกเวลา โดยในแต่ละ EP จะมีผู้เชี่ยวชาญในด้านสาธารณสุข เป็นผู้ดำเนินรายการและบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพให้ทุกคนได้รับฟังกัน สามารถติดตาม Touch Good Health Podcast ได้ทาง YouTube Touch Good Health ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของ Touch Good Health Podcast และพบกันนะคะ